แฮกสมองการหาเงินขั้นสูงแบบคนจีน สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง คิดแบบการปูพื้นก่อนค่อยกินผล คุณรู้ไหมคะว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงรวยช้า หรือไม่ก็ไม่รวยเลยทั้งชีวิต ก็เพราะว่าเขาอยากจะกินผลโดยที่ไม่เคยคิดที่จะปลูกต้นไม้ เราถูกสอนให้รีบทำ รีบหา รีบสำเร็จ แต่ก็ไม่มีใครเคยสอนว่าพื้นฐานที่ไม่แน่น ต่อให้วิ่งเร็วแค่ไหนก็ตกหลุมตัวเองอยู่ดีนะคะ คนจีนเขาไม่ได้รีบวิ่งก่อนที่จะหัดเดิน เขาไม่รีบเก็บเกี่ยวก่อนที่จะลงมือพรวนดิน เขาไม่หิวเงินจนยอมขายศักดิ์ศรีเพื่อแลกกับเงินก้อนหนึ่ง แล้วก็หมดอนาคตไปทั้งชีวิต คนจีนสอนลูกตั้งแต่เด็กว่าก่อนที่จะมีเงินก็จะต้องมีสมองที่พร้อมรับเงิน และก่อนที่จะจับเงินล้านได้ ก็ต้องเรียนรู้ให้ได้นะคะว่าเงินไหลเข้าออกจากคนฉลาดได้ยังไง หลายคนในยุคนี้เลยอยากที่จะสำเร็จแบบไวไฟ อยากจะปังแบบคนใน ติ๊กต็อก หลายๆคน แต่ลืมไปว่าความสำเร็จจริงๆ มันไม่ใช่โชคที่จู่ๆจะตกใส่หัวแต่มันคือการลงมือซ้ำๆกับสิ่งเดิมนานพอค่ะ จนมันโตขึ้นเหมือนต้นไม้ และสุดท้ายมันก็จะให้ผลที่คุณเก็บกินได้ทั้งชีวิต แต่คนที่ขี้เกียจจะไม่เข้าใจเรื่องนี้ พอเห็นเพื่อนรวยก็คิดว่าอีกฝ่ายดวงดี แต่ก็ไม่เคยเห็นว่าเขาเงียบหายไปกี่ปี เขาเคยอยู่ในห้องที่ไม่มีแสงสว่าง เขาเคยอ่านหนังสือในขณะที่คนอื่นหลับไปแล้ว เขาเคยอดข้าวเพื่อที่จะเก็บเงินเพื่อเทคคอร์สเรียนต่างๆ เขาเคยลงทุนแม้ว่าจะไม่มีใครเชื่อแต่เขาลงทุนกับตัวเองก่อน คนจีนรู้ว่าเงินมันไม่ใช่เป้าหมาย แต่มันคือผลลัพธ์ เขาก็เลยไม่เสียเวลาไล่จับเงิน แต่เขาเสียเวลาในการสร้างสมองให้แหลมคม สร้างนิสัยให้มีวินัย และก็สร้างเครือข่ายให้แข็งแรง เขาเข้าใจหลักการง่ายๆว่า เงินที่หามาไวก็มักจะหายไปไว แต่เงินที่มาจากพื้นฐานที่มั่นคง ก็จะโตจนคุณหยุดไม่อยู่ ฟังให้ดีนะคะ อย่าเอาเวลาไปหาวิธีรวยเร็ว แต่ให้เอาทุกวินาทีไปปูพื้นให้แน่น เพราะถ้าเกิดว่าพื้นฐานดี ต่อให้เดินช้า แต่คุณก็จะไม่มีวันพัง อยากจะให้คุณกลับไปถามตัวเองนะคะว่าวันนี้คุณกำลังเร่งหาเงินอยู่หรือเปล่า แต่คุณได้ลงทุนกับตัวเองมากพอหรือยัง ถ้าเกิดว่ายัง อย่าเพิ่งวิ่งค่ะ อย่าเพิ่งอิจฉาคนอื่น เพราะว่าคุณยังไม่เคยได้ลงมือปลูกต้นไม้เลยสักต้น ข้อสอง เน้นสร้างธุรกิจ ไม่ใช่แค่ทำงานแลกเงิน ถ้าคุณยังทำงานแค่แลกเงินเดือน คุณกำลังช่วยให้คนอื่นรวยขึ้นทุกเดือน แต่คุณกลับอยู่ที่เดิม นี่ไม่ใช่คำด่า แต่มันคือความจริงที่เจ็บ เพราะโลกใบนี้ไม่ได้แบ่งคนแค่รวยกับจน แต่มันแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มที่สร้างระบบกับกลุ่มที่เข้าไปอยู่ในระบบของคนอื่น คนจีนรุ่นใหม่ไม่ยอมอยู่ในระบบนานนะคะ เขารู้ว่าเงินเดือนมันดีตอนแค่เริ่มต้น แต่มันจะกลายเป็นกับดักในระยะยาว เพราะว่าต่อให้คุณทำงานเก่งแค่ไหน ถ้าไม่ได้เป็นเจ้าของ คุณจะได้แค่เศษของกำไร ไม่ใช่ผลกำไรทั้งก้อน หลายคนคิดว่าการมีธุรกิจเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องเสี่ยง เป็นเรื่องที่ต้องรอให้พร้อม แต่คุณรู้ไหมคะว่าคนจีนเขาไม่รอให้พร้อม เขาทำสิ่งเล็กๆแล้วก็ค่อยขยาย เพราะเขารู้นะคะว่าสิ่งที่เล็กในวันนี้อาจจะเป็นอาณาจักรในอีกไม่กี่ปีก็ได้ อย่างร้านน้ำเต้าหู้เล็กๆอาจจะกลายเป็นแฟรนไชส์แบรนด์เสื้อผ้าในตลาดนัดอาจจะส่งออกต่างประเทศเพจเล็กๆอาจจะกลายเป็นบริษัทสื่อที่มีคนติดตามเป็นล้านก็ได้คนจีนไม่ได้สนหรอกนะคะว่าคนจะมองว่างานของคุณดูเล็กหรือว่าดูบ้านๆเขาสนแค่ว่าเขาได้เริ่มสร้างอะไรที่เป็นของตัวเขาเองหรือยังเพราะว่าการมีธุรกิจแม้ว่าจะยังไม่รวยมันก็ทำให้คุณโตคุณจะได้ฝึกคิดฝึกแก้ปัญหาฝึกสร้างทีมฝึกเข้าใจคนและที่สำคัญเลยก็คือคุณจะได้ฝึกเป็นเจ้านายของชีวิตตัวเองในขณะที่คนส่วนใหญ่ตื่นมาเพื่อรอคำสั่งทำงานเพื่อรอเงินเดือนและก็ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อช่วยให้ความฝันของคนอื่นสำเร็จลองคิดดูดีๆนะคะว่าคุณกำลังสร้างชีวิตของตัวคุณเองอยู่จริงๆหรือแค่ถูกจ้างให้เดินตามทางของคนอื่นถ้าคุณยังไม่เริ่มสร้างอะไรที่เป็นของตัวเองเลยคุณอาจจะต้องใช้เวลา สามสิบ ปีเพื่อรอเงินบำนาญในขณะที่คนที่เขาสร้างธุรกิจใช้เวลา ห้า ปีเพื่อที่จะมีอิสรภาพทางการเงินโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่ขยันที่สุดแต่ให้รางวัลกับคนที่คิดเป็นสร้างเป็นและก็กล้าที่จะรับผิดชอบในความฝันของตัวเองขยันทำงานให้เจ้านายคุณก็แค่อยู่รอดแต่ถ้าเกิดขยันสร้างของตัวเองคุณมีโอกาสที่จะรวยแบบทวีคูณอย่าเข้าใจผิดนะคะว่ากำลังบอกให้คุณลาออกทันทีแต่อยากจะให้คุณเริ่มคิดว่านอกจากงานประจำคุณกำลังสร้างอะไรให้ชีวิตของคุณบ้างหรือยังสร้างเพจทำสินค้าเล็กๆสอนพิเศษเริ่มเรียนรู้การลงทุนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะที่เริ่มจากศูนย์แต่เป็นของคุณจริงๆไม่ว่าเงินเดือนจะดีแค่ไหนนะคะก็ไม่ควรที่จะเป็นรายได้ทางเดียวของคุณและถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีธุรกิจของตัวเองขอโทษนะคะตอนนี้คุณถือว่ายังไม่ปลอดภัยในยุคนี้ข้อสามมองเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่ของมีค่าคุณเคยรู้สึกกลัวไหมคะเวลาที่จะหยิบเงินออกจากกระเป๋ากลัวว่าเดี๋ยวใช้แล้วมันจะหมดกลัวว่าจะลงทุนแล้วก็เสียกลัวจนลืมไปว่าจริงๆแล้วเงินไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยถ้าเราไม่รู้จักวิธีในการใช้มันให้เป็นคนส่วนใหญ่มองเงินว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับจะต้องกราบจะต้องบูชาพอได้เงินมาก็รีบซุกไว้ในบัญชีไม่กล้าที่จะแตะไม่กล้าที่จะทำอะไรนอกจากใช้ให้น้อยที่สุดเพราะเขาเชื่อว่าเก็บเงินเยอะได้เท่าไหร่ชีวิตจะปลอดภัยมากเท่านั้นฟังดูดีใช่ไหมคะแต่ความจริงก็คือคุณไม่มีทางรวยด้วยการเก็บเงินไว้เฉยๆหรอกนะคะคนจีนที่เขารวยเร็วเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเขามองเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่ของมีค่าเงินสำหรับเขาคืออาวุธในเกมชีวิตไม่ใช่ของที่เอาไว้โชว์ไม่ใช่ของที่เอาไว้เก็บแต่เป็นของที่ต้องใช้งานให้คุ้มค่าที่สุดเพราะอาวุธที่อยู่ในกล่องก็แค่เหล็กก้อนหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในมือของคนที่รู้จักวิธีการใช้มันก็คือพลังทำลายล้างสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยอีกค่ะเขาเอาเงินไปเรียนรู้เอาเงินไปสร้างธุรกิจเอาเงินไปสร้างเครือข่ายเอาเงินไปทำให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้นสิบเท่าร้อยเท่าแล้วคุณล่ะคะเอาเงินไปทำอะไรบ้างเก็บไว้เฉยๆเอาไปซื้อของที่ฟุ่มเฟือยเพื่อโชว์คนที่เขาก็ไม่ได้แคร์คุณหรือว่าใช้เงินเพื่อตอบสนองอารมณ์แค่แป๊บเดียวแล้วก็กลับมาเครียดกับยอดบัญชีอีกครั้งความลับที่ไม่มีใครบอกคุณก็คือว่าเงินไม่ใช่เป้าหมายแต่มันคือเครื่องมือที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นคนที่เข้าใจเรื่องนี้ก่อนจะไปได้ไกลกว่าเสมอนะคะเพราะว่าเขาไม่กลัวที่จะเสียเงินเขาจะกลัวก็แค่ ไม่ใช้เงินให้ฉลาดพอ ลองสังเกตดูให้ดีๆนะคะ คนส่วนใหญ่มีช่วงที่เขากล้าทุ่มแบบสุดตัว เขาเคยไม่มีแต่เขาก็ไม่กลัวเสีย เขาไม่เก็บเงินไว้ในลิ้นชัก แต่เขาก็เอาไปใช้สร้างอนาคตให้กับตัวเอง ในขณะที่บางคนมีเงินพออยู่แล้ว แต่ก็ไม่กล้าทำอะไร ขยับก็ไม่ได้ เพราะว่าติดอยู่กับความกลัวว่าจะเสียไป จนลืมไปว่าการไม่ทำอะไรเลย เพราะว่ากลัวที่จะเสียเงิน ก็เท่ากับเสียโอกาสทุกอย่างในชีวิตไปด้วยเช่นกัน วันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังมองเงินเป็นของมีค่ามากเกินไป คุณก็จะกลัวทุกการตัดสินใจ คุณก็จะไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าพัฒนา ไม่กล้าก้าวออกจากพื้นที่คอมฟอร์ตโซน และสุดท้ายคุณก็จะอยู่ตรงนั้นล่ะค่ะ กับเงินจำนวนเดิม กับชีวิตแบบเดิม กับความกลัวที่ไม่มีวันจบ อยากจะขอให้คุณเปลี่ยนมุมมองนะคะ อย่าให้เงินเป็นเจ้านายของคุณ ให้คุณเป็นเจ้านายของเงิน เพราะสุดท้ายแล้วคนที่ใช้เงินเป็นจะอยู่เหนือระบบ แต่คนที่กลัวเงินหมดจะตกเป็นทาสของระบบไปตลอดชีวิต ข้อสี่ คิดเป็นรุ่นไม่ใช่แค่รุ่นของตัวเอง คุณเคยคิดถึงคนที่ยังไม่เกิดบ้างหรือเปล่าคะ เคยคิดถึงชีวิตของรุ่นลูกรุ่นหลานของคุณที่เขายังไม่มีโอกาสจะเลือกเกิดไหมคะ หรือคุณแค่ใช้ชีวิตให้รอดไปวันๆ แล้วก็ทิ้งปัญหาให้กับรุ่นต่อไปตามล้างตามเช็ด คนจีนเขาไม่ได้คิดถึงแค่ตัวเองนะคะ เขาคิดเป็นรุ่น เขาไม่ได้สร้างแค่บ้านให้ตัวเอง แต่เขาสร้างระบบ สร้างทรัพย์สิน สร้างความมั่นคงให้กับคนที่เขารัก แม้ว่ายังไม่ได้รู้จักหน้าตากันก็ตาม เพราะเขารู้ว่าความรวยที่แท้จริง ไม่ใช่เงินที่ตอนมีชีวิต แต่มันคือสิ่งที่ส่งต่อได้แม้ว่าคุณจะจากโลกใบนี้ไปแล้วก็ตาม ในขณะที่หลายคนใช้ชีวิตเหมือนกับจะอยู่แค่วันนี้ หาเงินมาเพื่อกิน กินเพื่อให้หายเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็รอเงินเดือน แล้วก็วนกลับไปใช้เงินให้หมดภายในสิ้นเดือน ชีวิตแบบนี้คุณคิดว่าจะเหลืออะไรให้คนข้างหลังบ้างคะ คนจีนเขาสอนลูกให้ซื้อที่ดิน แม้ว่าจะยังไม่รู้ว่าจะใช้ทำอะไรก็ตาม แต่เขารู้ว่าดินไม่เคยหายไปไหน ในขณะที่เงินสดหายวับไปในพริบตาได้ เขาเก็บอสังหาซื้อหุ้นลงทุนระยะยาว เขาค่อยๆวางอิฐทีละก้อน สร้างกำแพงให้ลูกหลานไม่ต้องเริ่มจากศูนย์นั่นเอง เพราะเขาไม่อยากจะให้รุ่นต่อไปต้องมานั่งปาดเหงื่อใช้หนี้ ไม่อยากจะให้ลูกหลานมาต้องเสียวัยเด็กไปกับการรับภาระของคนรุ่นก่อน ไม่อยากจะให้ความจนกลายเป็นกรรมพันธุ์ที่ส่งต่อกันรุ่นสู่รุ่น แต่บางคนไม่เคยคิดแบบนั้น เขาเอาเงินไปหมดกับความสุขสั้นๆ ซื้อของที่ใช้ได้ไม่ถึงห้าครั้ง กินร้านหรูเพื่อลง ไอ จี เดินทางหรูหราเพื่อหนีความว่างเปล่า แต่ก็ไม่เคยวางแผนแม้แต่บาทเดียวเพื่ออนาคตของครอบครัว ลองถามตัวเองดูนะคะว่าวันนี้คุณกำลังสร้างอนาคตของลูก หรือว่ากำลังผลาญอนาคตของเขาอยู่โดยไม่รู้ตัว ความรักที่แท้จริงไม่ใช่แค่บอกว่ารักลูกนะ แต่มันคือการกล้าลงมือวางรากฐาน แม้ว่าจะเหนื่อย แม้ว่าจะไม่ได้เห็นผลในทันที แต่เชื่อว่าวันหนึ่ง ลูกจะเดินอยู่บนทางที่มั่นคงกว่าที่คุณเคยเดิน คนจีนไม่ได้รวยเพราะว่าขยันเพียงอย่างเดียว แต่เขาขยันที่จะวางแผน ขยันที่จะคิดล่วงหน้า ขยันวางรากฐานให้คนรุ่นต่อไปได้มีตัวเลือกในชีวิต เพราะเขาเข้าใจนะคะว่าความสำเร็จที่ดีที่สุด คือการที่ลูกหลานไม่ต้องเริ่มต้นใหม่แบบที่เขาเคยเจอ วันนี้คุณอาจจะยังไม่รวย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มคิดให้ไกลกว่าตัวเอง คุณกำลังทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าคำว่าหาเงิน คุณกำลังสร้างอิสรภาพให้คนที่คุณรัก แม้คุณจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วก็ตาม ข้อ ห้า เจอช่องว่างเมื่อไหร่ก็สามารถทำเงินได้ทันที คนส่วนใหญ่มัวแต่รอให้พร้อม คนส่วนใหญ่ที่รวยไปแล้วเขาไม่เคยรออะไรเลยทั้งนั้นค่ะ เพราะในโลกใบนี้โอกาสไม่ได้เป็นของคนที่ฉลาด แต่มันเป็นของคนที่เห็นก่อน ทำก่อนเท่านั้น คนจีนรุ่นใหม่ไม่ได้รอให้โลกนิ่ง ไม่ได้รอให้รัฐบาลออกนโยบาย ไม่ได้รอให้เศรษฐกิจดี พวกเขาแค่เห็นช่องว่างแล้วก็รีบเสียบเข้าไปในทันทีเลยนะคะ ร้านที่ยังไม่มีใครเปิดก็เปิด สินค้าที่ยังไม่มีใครทำก็ทำ คนยังไม่พูดถึงก็คือหาโอกาสทองที่จะได้เป็นรายแรก เพราะเขาเชื่อในกฎเหล็กของโลกธุรกิจว่า ไม่จำเป็นต้องดีที่สุด แต่จะต้องเร็วกว่าคนอื่น ลองถามตัวเองนะคะว่าคุณเคยเห็นโอกาสอะไรบ้างไหม แล้วปล่อยให้มันหลุดมือไปเพราะว่ายังไม่พร้อม คุณเคยอยากจะขายเสื้อแต่ก็มัวรอออกแบบ อยากจะเปิดเพจแต่ก็มัวแต่รอเรียนรู้ให้ครบก่อน อยากจะเริ่มลงทุน แต่ก็มัวกลัวว่าจะขาดทุนไหม สุดท้ายคนอื่นก็แซงไปหมดแล้วค่ะ โอกาสที่เคยเห็นในตอนแรกก็กลายเป็นไอเดียที่ใครๆก็ทำได้แต่คนจีนไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ เขาไม่จำเป็นว่าจะต้องเก่งที่สุด แต่เขาจะต้องเริ่มก่อน เพราะเขาเชื่อว่าถ้าเริ่มก่อน เขาก็จะได้เรียนรู้ก่อน และถ้าเกิดว่าเรียนรู้ก่อน เขาก็จะพัฒนาได้ไวกว่าคนที่เอาแต่รอ บางคนใช้เวลาปีหนึ่งเพื่อเตรียมตัว แต่เขาใช้เวลาปีหนึ่งเพื่อเปิดกิจการ ฝึกงานจริงในสนาม เรียนรู้จากลูกค้า เก็บกำไรแม้เพียงจะเล็กน้อยก็ตาม แล้วก็ค่อยขยับขยายอย่างชาญฉลาด เพราะเขาเข้าใจนะคะว่าสนามรบไม่เคยรอคนที่ฝึกเสร็จและตลาดก็ไม่เคยรอให้คุณพร้อม ถ้าเจอช่องว่างคุณก็จะต้องรีบลงมือ ถ้าเจอโอกาสคุณก็จะต้องรีบวิ่งเข้าใส่ แม้ว่าจะยังไม่รู้ทั้งหมดก็เรียนไปทำไป ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่กลัวนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าไม่ลงมือในวันนี้ พรุ่งนี้มันก็จะไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ในขณะที่คุณรอให้เรียนจบ คนอื่นก็ขายไป หนึ่งพัน ชิ้นแล้วค่ะ ในขณะที่คุณรอให้เก่งก่อน คนอื่นก็เก็บกำไรเป็นล้านไปก่อนแล้วในขณะที่คุณยังคิดว่ายังไม่ถึงเวลา คนอื่นเขาก็กำลังขยายสาขาที่สามอยู่ ในเกมธุรกิจความเร็วไม่ใช่ทางเลือก มันคืออาวุธค่ะ มันคือดาบที่ต้องตัดข้ออ้างให้ขาดกระจุย และมันก็แยกคนที่เอาแต่คิดอยู่ ออกจากคนที่กำลังรวยขึ้นในทุกๆวัน ฉะนั้นแล้วอย่ารอให้พร้อมนะคะ เพราะคุณจะไม่มีวันพร้อม จงพร้อมในขณะที่ลงมือ และก็จงเชื่อว่าการพลาดโอกาสหนึ่งครั้ง อาจจะเท่ากับเสียเวลาในชีวิตไปเป็นสิบปีก็ได้ ข้อหก ใช้เครือข่ายแทนการแข่งขันในยุคที่ทุกอย่างเป็นที่หนึ่ง คนที่รอดจริงๆ ไม่ได้แข่ง แต่เขาจับมือกับคนอื่น แล้วไปได้ไกลกว่าทุกคนที่วิ่งคนเดียว คุณเคยเหนื่อยกับการพยายามแข่งกับคนอื่นทั้งชีวิตไหมคะ เคยรู้สึกว่ายิ่งวิ่ง ยิ่งไกล ยิ่งพยายามก็ยิ่งโดดเดี่ยว เพราะเราโตมาในสังคมที่สอนให้ชนะ แทนที่จะสอนให้ช่วย แต่คนจีนเขาไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะ เขาไม่ได้เดินคนเดียว เขาไม่ได้คิดว่าถ้าคุณโต ฉันจะต้องเล็กลง เขาไม่ได้กลัวว่าความสำเร็จของคนอื่นจะมาทำให้เขาด้อยค่า เขากลับคิดว่ายิ่งเราช่วยกัน ทุกคนก็จะยิ่งโตขึ้น คุณอาจจะเคยได้ยินว่าธุรกิจคนจีนไม่ใช่คนเดียวใช่ไหมคะ เปิดร้านขายของมีทั้งญาติมีทั้งเพื่อนมาช่วย เปิดกิจการเล็กๆ แต่เบื้องหลังก็มีเครือข่ายที่อัดแน่น รุ่นพี่ช่วยสอน รุ่นน้องก็ช่วยผลัก ลูกค้าก็กลายเป็น partner ทุกความสัมพันธ์ถูกใช้เป็นพลังไม่ใช่การแข่งขัน เพราะคนจีนเขาเชื่อว่าถ้าแข่งกันทุกวันทุกคนก็จะเหนื่อย แต่ถ้าจับมือกันเดิน เราก็จะมีพลังที่ไม่มีวันหมด แต่ตรงกันข้ามกับหลายคนในสังคมเราทุกวันนี้นะคะ เห็นเพื่อนประสบความสำเร็จแล้วก็อิจฉา เห็นคนอื่นเริ่มก่อนแล้วก็ตัดสินว่าโชคดี ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณไม่ได้มีเครือข่ายที่พร้อมจะพาคุณไปด้วยกัน ความสำเร็จที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากคนที่เก่งที่สุด แต่มาจากคนที่ไม่ดื้อดึงเดินคนเดียว เพราะเขารู้นะคะว่าบางครั้งทางที่เร็วที่สุดคือทางที่มีคนลากคุณไปตอนที่คุณหมดแรงคุณอาจจะเก่งคนเดียว แต่คุณไม่มีวันที่จะเก่งพอที่จะทำทุกอย่างคนเดียวได้นะคะ คนจีนเขาเข้าใจเรื่องนี้ดี เขาก็เลยเน้นสร้าง connection มากกว่าสร้างภาพลักษณ์ เน้นช่วยมากกว่าชิง เน้นให้มากกว่าขอ เพราะเขารู้นะคะว่าเครือข่ายที่ดี คือทุนชีวิตที่ไม่มีวันติดลบ และคนดีๆที่อยู่รอบตัวเราก็คือทรัพย์สินที่ไม่มีอยู่ในบัญชีในธนาคาร แต่มีมูลค่ามากกว่าเงินทั้งหมดที่คุณมี ถ้าตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าเดินเท่าไหร่ก็ยังไม่ถึง ทำมากแค่ไหนก็ยังไม่พออาจจะไม่ใช่เพราะว่าคุณยังไม่เก่ง แต่เป็นเพราะว่าคุณยังพยายามที่จะสู้อยู่คนเดียว ข้อเจ็ด ขยันแบบมีแผนการ ไม่ใช่ขยันแบบวัวควาย คุณขยันมาตลอดใช่ไหมคะ ขยันจนไม่มีเวลาให้ตัวเอง ขยันจนเหนื่อยเกือบตาย แล้วทำไมยังไม่รวย นี่แหละค่ะคำถามที่เจ็บที่สุดในใจของคนทำงาน เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าความขยันคือคำตอบของทุกอย่าง แต่ไม่มีใครบอกเราว่าขยันผิดจุดเท่ากับเหนื่อยฟรีคนจีนที่รวยเขาไม่ได้ขยันกว่าเราหรอกนะคะ แต่เขาขยันกับสิ่งที่คุ้มค่า เขาเหนื่อยแต่ก็เหนื่อยกับสิ่งที่ต่อยอดได้ เขาลงแรงแต่ก็ลงแรงกับสิ่งที่มีแผน มีเป้าหมาย มีอนาคต ในขณะที่หลายคนตื่นมาทำงาน สิบ อย่าง รับฟรีแลนซ์อีก ห้า อย่าง ตอบลูกค้าในไลน์ ตอบเมล ทำคอนเทนต์ ทำบัญชี ทำทุกอย่างเหมือนกับวัวควายเลยค่ะ แต่พอหมดวันกลับไม่มีอะไรที่พาชีวิตให้ก้าวหน้าไปได้เลยเพราะคุณมัวแต่ขยันรับงานจนลืมวางแผนในการสร้างงานของตัวเอง คนจีนเขาไม่ได้วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ เขาวางแผนก่อนว่าจะวิ่งไปทางไหน เขาจะไม่เสียเวลาเดินสุ่ม แต่จะเลือกเดินบนเส้นทางที่พาไปถึงเป้าหมาย แม้ว่าเส้นทางจะยาว แต่เขาก็รู้นะคะว่าถ้าทนได้ชีวิตก็เปลี่ยนได้เช่นกัน ลองคิดดูนะคะ ว่าคุณขยันกับอะไรมากที่สุดในแต่ละวัน ขยันตอบแชทคนอื่นหรือเปล่า ขยันทำงานให้กับคนอื่นไหมคะขยันรับงานทุกอย่างที่ได้เงินแต่ก็ไม่มีอนาคตไหมคะ แล้วเคยขยันกับความฝันของตัวเองบ้างไหมคะ บางคนเหนื่อยจนร้องไห้ แต่ก็ร้องไห้บนทางที่ไม่ใช่ของตัวเอง บางคนขยันจนล้มทั้งยืน แต่ก็ไม่เคยวางแผนเลยว่าจะไปถึงไหน เขาแค่เดินเพราะกลัวที่จะหยุด เขาแค่ทำเพราะว่ากลัวไม่มีเงิน แต่เขาไม่รู้เลยว่าถ้าไม่วางแผนก่อน เงินที่หามาได้ก็จะหมดไปในพริบตา คนจีนเขารู้นะคะว่าการเหนื่อยที่มีแผนคือการลงทุน แต่การเหนื่อยแบบสุ่มคือการทำลายสุขภาพและก็เวลา เขายอมเหนื่อย สาม ปีเพื่อสร้างระบบ ดีกว่าเหนื่อย สามสิบ ปีเพื่อทำงานเดิมๆ เขายอมอดนอนเพื่อศึกษา ดีกว่านอนเต็มอิ่มแต่ชีวิตไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ฟังให้ดีนะคะ ความขยันที่ไม่ได้มีเป้าหมายก็คือการใช้พลังงานชีวิตไปแบบสูญเปล่า ก็ไม่ได้ต่างจากวัวที่เดินอยู่ในคอก เดินไปเถอะค่ะ มันก็ไม่ได้พาคุณไปไหน แค่รอให้เจ้าของเอาข้าวมาให้กินก็เท่านั้น ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณยังขยันอยู่ ขอให้ถามตัวเองนะคะว่าเหนื่อยวันนี้เพื่ออะไร เหนื่อยแล้วจะต่อยอดได้ยังไง เหนื่อยกับสิ่งที่แค่ให้เงิน หรือว่าเหนื่อยกับสิ่งที่ให้อนาคต ข้อแปด เขามองปัญหาเท่ากับเงินก้อนโต เวลาคนทั่วไปเจอปัญหาเขาก็จะถอนหายใจใช่ไหมคะ แต่เวลาที่คนจีนเจอปัญหาเขาจะตั้งคำถามแล้วก็ถามว่าฉันจะทำเงินจากเรื่องนี้ได้ยังไง นี่แหละค่ะคือความต่างของคนที่รอดกับคนที่รวย เพราะว่าคนที่รอดเขาแค่พยายามผ่านมันไปให้เร็วที่สุด แต่คนที่รวยเขาหยุดมองหยุดคิดแล้วก็ลงมือเปลี่ยนให้มันเป็นทองคำ ลองมองรอบตัวในตอนนี้นะคะ ทุกอย่างที่คุณใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นแอปมือถือต่างๆ หรือว่าบริการส่งอาหาร คอร์สเรียนออนไลน์ หรือแม้แต่ร้านขายของเล็กๆตามซอยบ้านของคุณ ทุกอย่างล้วนมีจุดเริ่มต้นจากปัญหาทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างแอปส่งอาหารก็เกิดขึ้นมาเพราะว่าคนไม่มีเวลาออกไปซื้อ คอร์สเรียนออนไลน์ก็เกิดขึ้นเพราะว่าคนไม่อยากจะเสียเวลาเดินทาง บริการรับทำบัญชีก็เกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าของธุรกิจทำไม่เป็น ทั้งหมดนี้คือคนที่มองปัญหาไม่เหมือนคนอื่น คนส่วนใหญ่เวลาที่เจอปัญหาเขาก็จะบ่น เขาก็จะหนี เขาก็จะโทษสิ่งรอบตัว แต่คนจีนนะคะ เขาจะเงียบ แล้วก็เริ่มมองหาวิธีในการขายบางอย่าง เพื่อแก้ปัญหานั้นให้คนอื่น แล้วก็เก็บกำไรให้กับตัวเอง นี่แหละค่ะคือสูตรลับของความร่ำรวยแบบเรียบง่าย ไม่ต้องมีทุนเยอะ ไม่ต้องเป็นอัจฉริยะ แค่มีมุมมองที่ไม่เหมือนคนส่วนใหญ่ก็ชนะไปครึ่งทางแล้วนะคะ ความคิดแบบนี้มันไม่ได้มาจากหนังสือเล่มไหนเลยนะคะ แต่มันมาจากรากลึกของวัฒนธรรมการเอาตัวรอดของคนจีนนั่นเอง พวกเขาเคยจน เคยหนี เคยต้องเริ่มจากศูนย์ จนเขารู้ว่าถ้าเกิดไม่อยากจะล้มซ้ำ ก็จะต้องเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นทรัพย์สินให้ได้ เขาเลยไม่รำคาญเวลาที่คนอื่นบ่น แต่เขาฟังให้ลึก เขาสังเกตให้ชัด เพราะว่ายิ่งมีคนบ่นมากเท่าไหร่ แปลว่าปัญหานั้นรอให้ใครสักคนมาหาเงินจากสิ่งนั้นอยู่ คนฉลาดไม่ได้กลัวปัญหานะคะ เพราะเขารู้ว่าปัญหาที่ใหญ่พอ คือประตูสู่เงินก้อนโต และคำถามก็คือว่าวันนี้คุณกำลังหนีปัญหา หรือว่าคุณกำลังตั้งคำถามกับมันอยู่ คุณกำลังนั่งบ่นเรื่องชีวิต หรือว่าคุณกำลังหาวิธีใช้ชีวิตเพื่อเปลี่ยนให้มันดีขึ้น อย่าลืมนะคะ ความแตกต่างระหว่างคนที่จนกับคนที่โต ไม่ได้อยู่ที่โชค แต่อยู่ที่ว่าคนนึงเห็นปัญหาแล้วหยุด แต่อีกคนเขาเห็นปัญหาแล้วก็คิดว่าจะขายอะไรให้กับคนที่กำลังหนีปัญหานั้นอยู่ ข้อเก้า ประหยัดแบบมีเป้าหมาย ไม่ใช่ขี้งก คนบางคนใช้เงินเพื่ออวดคนอื่น เพื่อที่จะให้เขารู้ว่าฉันก็มีนะ แต่คนบางคน อดใจที่จะไม่ใช้เงินเพื่อให้วันหนึ่งคนอื่นจะได้พูดว่าเขานี่แหละของจริงแต่รวยเงียบเราทุกคนล้วนเคยใช้เงินผิดกันทั้งนั้นเคยรูดบัตรตอนที่อารมณ์พุ่งเคยจ่ายเงินก้อนโตเพื่อของที่แค่ทำให้เรารู้สึกดีตอนซื้อแต่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นจริงๆเคยใช้เงินเพื่อซื้อภาพลักษณ์มากกว่าซื้อโอกาสในอนาคตในขณะที่คุณใช้เงินไปกับการซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมของกินดีๆโทรศัพท์รุ่นใหม่เพื่อที่จะเอามาอวดลง ไอ จี แล้วก็โพสต์ให้ใครก็ไม่รู้มากดไลค์แต่คนจีนนะคะเขากำลังเก็บเงินอย่างเงียบๆเขาไม่พูดเยอะแต่เขาคิดเยอะค่ะเขาไม่โพสต์ความหรูหราของเขาแต่เขาซื้อความมั่งคั่งเพราะเขารู้นะคะว่าเงินในวันนี้เท่ากับอำนาจในวันพรุ่งนี้เขาเก็บเงินเพื่อรอจังหวะลงทุนเขาไม่ได้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเพราะเขารู้ว่าของที่ไม่ได้จำเป็นมันแพงที่สุดเขารู้นะคะว่าถ้ามัวแต่เอาเงินไปซื้อไลฟ์สไตล์ที่ดูรวยสุดท้ายก็จะไม่มีเงินพอที่จะรวยจริงความต่างมันอยู่ตรงนี้ค่ะคนทั่วไปประหยัดเพราะว่ากลัวจนแต่คนจีนประหยัดเพราะว่าอยากจะรวยในระยะยาวเขาไม่งกแต่เขามีเป้าหมายเขาไม่ได้เค็มแต่เขามีวิสัยทัศน์เขายอมไม่กินกาแฟแก้วละสองร้อยเพื่อที่จะมีเงินพอที่จะซื้อหุ้นที่เติบโตเขายอมอยู่ห้องเล็กๆเพื่อที่จะเก็บเงินซื้ออสังหาสักแห่งในอีกสองปีเพราะเขารู้นะคะว่าความมั่นคงไม่ได้มาจากการหาเงินเก่งแต่มาจากการรู้ว่าเงินที่หามาได้มันควรที่จะอยู่กับคุณได้นานแค่ไหนในขณะที่หลายคนหมดเงินไปกับความสุขชั่วคราวแต่คนจีนเขาลงทุนกับความมั่นคงในระยะยาวเขาไม่ต้องรีบรวยแต่เขามั่นใจว่าถ้ารวยเมื่อไหร่ก็จะไม่มีวันกลับไปจนได้อีกแน่นอนฟังไว้ให้ดีๆนะคะการประหยัดมันไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่การใช้เงินไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีแผนนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่ควรอายถ้าคุณยังไม่รู้ว่าเก็บเงินไปเพื่ออะไรลองตั้งเป้าหมายในวันนี้ใหม่นะคะเก็บเงินเพื่อให้มีอำนาจในการเลือกเก็บเงินเพื่อซื้อโอกาสที่คนอื่นไม่มีเก็บเงินเพื่อซื้ออนาคตที่คุณควบคุมได้ข้อสิบเขาสอนให้ลูกหาเงินไม่ใช่แค่ให้เงินลูกถ้าคุณให้ลูกแค่เงินนะคะลูกของคุณก็จะใช้แต่เงินแต่ถ้าเกิดว่าคุณให้ลูกรู้จักวิธีในการหาเงินลูกของคุณก็จะไม่มีวันขาดเงินนั่นเองเราอยู่ในยุคที่เด็กหลายคนโตมากับความคิดที่ว่าพ่อแม่มีเดี๋ยวเขาก็ให้แหละอยากได้อะไรก็แค่ขอไม่เคยต้องทำอะไรเพื่อแลกไม่เคยรู้ว่าเงินหายากแค่ไหนและก็ไม่เคยเข้าใจว่าเงินไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีแต่มันคือผลลัพธ์ของทักษะและก็ความรับผิดชอบแต่ในบ้านของคนจีนนะคะเขาไม่ได้สอนลูกแบบนั้นเขาไม่ได้แจกเงินเหมือนกับว่าโปรลดราคาเขาไม่ได้เลี้ยงลูกให้ติดหรูแล้วก็หลงคิดว่าโลกนี้จะให้ทุกอย่างฟรีๆแต่เขาสอนให้ลูกหาเงินก่อนที่จะใช้เงินแล้วก็คิดก่อนที่จะขอเขาอาจจะให้เงินค่าขนมห้าสิบบาทแต่ถ้าเกิดว่าลูกอยากได้หนึ่งร้อยเขาก็จะถามว่าจะทำอะไรให้พ่อแม่เพื่อแลกกับเงินอีกห้าสิบบาทนั้นฟังดูเหมือนขี้งกใช่ไหมคะแต่ความจริงก็คือเขากำลังวางรากฐานของนักสู้ให้กับลูกโดยที่ลูกอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำเด็กคนจีนจำนวนมากเลยค่ะเริ่มขายของในโรงเรียนตั้งแต่ป สี่ เริ่มช่วยพ่อแม่เปิดร้านตั้งแต่เลิกเรียนเริ่มเข้าใจว่าเงินมันไม่ได้วิ่งเข้ามาหาเองแต่จะต้องวิ่งเข้าไปหาเงินจะต้องรู้จักวางแผนกล้าที่จะเสนอต้องเข้าใจลูกค้า นี่แหละค่ะคือทักษะของเจ้าของกิจการที่ไม่ได้เริ่มจากโต๊ะประชุมแต่เริ่มจากโต๊ะกินข้าวในบ้านของตัวเองในขณะที่บางคนพ่อแม่ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงลูกแต่ไม่เคยปลูกฝังความรู้เรื่องเงินให้ลูกเลยพอลูกโตขึ้นก็กลายเป็นผู้ใหญ่ที่หาเงินไม่เป็นใช้เงินเก่งกว่าใช้หัวแล้วก็รู้จักรูดบัตรดีกว่าการบริหารรายได้บางคนบอกว่าขอให้ลูกสบายก็พอแล้วแต่ฟังให้ดีนะคะถ้าคุณเลี้ยงลูกให้สบายเกินไปในวันนี้ลูกของคุณก็จะลำบากมากในวันหน้าที่คุณไม่อยู่แล้วพ่อแม่ที่รักลูกจริงๆไม่ใช่แค่เลี้ยงให้สบายแต่เลี้ยงให้รอดเลี้ยงให้ลูกเข้าใจคุณค่าเลี้ยงให้ลูกมีเครื่องมือไม่ใช่มีแค่เงินข้อสิบเอ็ดกล้าลงทุนกล้าเจ๊งเพื่อที่จะเติบโตในระยะยาวถ้าเกิดคุณมัวแต่กลัวเจ๊งคุณก็จะไม่มีวันได้เริ่มถ้าเกิดว่าคุณไม่เริ่มคุณก็จะไม่มีวันรู้เลยว่าตัวเองไปได้ไกลแค่ไหนนี่คือความจริงที่หลายคนไม่กล้าเผชิญเราโตมาในสังคมที่กลัวการล้มเหลวราวกับว่ามันเป็นปีศาจกลัวการเสียเงินกลัวผิดพลาดกลัวคำพูดของคนอื่นกลัวแม้กระทั่งจะลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองแต่คนจีนนะคะเขาไม่ได้มองการล้มว่าเป็นจุดจบเขามองว่ามันเป็นครูมันเป็นค่าทางผ่านมันเป็นสนามฝึกจริงที่ไม่มีใครเก่งได้ถ้าเกิดว่าไม่เคยล้มจริงเจ็บจริงเขากล้าที่จะลงทุนเพราะเขารู้ว่าความเสี่ยงไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงแต่มันคือราคาที่ต้องจ่ายถ้าเกิดว่าอยากจะเติบโตและคนที่ไม่กล้าเสี่ยงเลยก็คือคนที่กำลังจ่ายราคาแห่งความกลัวในทุกวันโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเองทุกวันที่คุณไม่กล้าทำก็คือวันที่คุณยกอนาคตให้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นให้เจ้านายให้ระบบให้กับโชคชะตาให้กับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้แต่คนจีนนะคะเขาเลือกที่จะควบคุมเขาศึกษาเขาวางแผนแล้วก็เขาเริ่มแม้ว่าจะยังไม่ได้พร้อมเต็มร้อยแต่เขาก็รู้ว่าการเรียนรู้ในสนามจริงมันเร็วกว่าการเรียนรู้ในทฤษฎีไปตลอดชีวิตเขายอมเจ๊งครั้งแรกเพื่อไม่ต้องเจ๊งตลอดชีวิตเขายอมเสียเงินหมื่นเพื่อที่จะไม่เสียเวลาเป็นสิบปีเขากล้ารับความผิดพลาดเพราะเขารู้ว่าคนที่กล้าแพ้ในวันนี้ก็มีสิทธิ์ชนะในวันข้างหน้าแต่คนที่กลัวจะแพ้ทุกวันจะไม่มีวันชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียวถามจริงๆนะคะคุณกำลังทำงานเก็บเงินไว้เฉยๆหรือเปล่าคุณกำลังรอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนค่อยลงทุนหรือเปล่าแล้วคุณจะรอไปถึงเมื่อไหร่โอกาสมันไม่เคยรอใครค่ะและความกลัวของคุณมันก็กำลังทำให้คนอื่นแซงไปเรื่อยๆคนจีนที่รวยไวเพราะเขาไม่หลบเลี่ยงสนามรบเขาแค่เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ลงไปเล่นไม่ใช่แค่ดูคนอื่นเล่นไม่ใช่แค่นั่งวิจารณ์คนที่ล้มแล้วก็ไม่ใช่ว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วก็รอเงินเดือนตกใส่หัวความสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนแต่มันเป็นเรื่องของใจล้วนๆเลยค่ะใจที่กล้าพอที่จะเริ่มใจที่แกร่งพอที่จะยอมล้มและใจที่รู้ว่าเกมใหญ่จะต้องกล้าเล่นข้อสิบสองรวยแบบรวมพลังไม่ใช่รวยคนเดียวคนที่เก่งที่สุดในโลกอาจจะรวยได้คนเดียวแต่คนที่อยู่รอดได้นานที่สุดจะต้องรวยไปพร้อมกับคนรอบข้างนะคะนี่คือความลับที่คนจีนเขารู้มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายพวกเขาไม่ได้สร้างความมั่งคั่งด้วยมือเปล่าแต่พวกเขาใช้มือของพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนรุ่นพี่มารวมกันนะคะในการก่อร่างสร้างอาณาจักรทีละน้อยทีละนิดเพราะเขารู้ว่าไม่มีใครสามารถสร้างกำแพงคนเดียวได้คนจีนที่เขาเปิดร้านขายของชำคนขายก็คือพ่อคนส่งของก็คือน้องคนรับออเดอร์ก็คือแม่ และทุกคนก็กินข้าวโต๊ะเดียวกัน พูดเรื่องเดียวกันก็คืออนาคตของธุรกิจ เขาไม่กลัวที่จะแบ่งกำไร เขากลัวว่าจะไม่มีใครช่วย เพราะเขาเข้าใจว่าการแบ่งผลกำไรคือการซื้อใจคน และคนก็คือทรัพย์สินที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตการทำงาน แต่ตรงกันข้ามกับหลายคนในสังคมเรานะคะ ที่เปิดร้านคนเดียว ทำทุกอย่างคนเดียว เหนื่อยคนเดียว และสุดท้ายก็ล้มคนเดียว ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่เก่ง แต่เป็นเพราะว่าคุณไม่รวมพลัง เพราะเราถูกปลูกฝังว่าอย่าไว้ใจใคร ก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่กล้าสร้างทีม เราถูกสอนให้เอาตัวรอดก่อน ก็เลยกลายเป็นคนที่พร้อมเหยียบคนอื่นขึ้นไป สุดท้ายค่ะ ทุกคนก็เลยวิ่งไกล แต่ไม่มีใครอยู่ข้างๆกัน แต่คนจีนนะคะ เขาคิดอีกแบบ เขารู้ว่าจะเหนื่อยไปทำไม ถ้าเรามีคนช่วยคิด มีคนช่วยทำ ช่วยสู้ไปด้วยกัน เพราะเขารู้ว่าเงินสามารถสร้างใหม่ได้ แต่ทีมดีๆ สร้างไม่ได้ทุกวัน เขายอมเหนื่อยให้น้อยลง เพื่อให้ได้อยู่ให้นานขึ้น เขายอมแบ่งก้อนเค้กนิดหน่อยให้กับคนอื่น เพื่อที่จะได้โต๊ะที่มีขนมกินไปด้วยกันตลอดชีวิต ลองมองย้อนกลับมาที่ชีวิตตัวเองในตอนนี้นะคะ คุณกำลังสร้างอนาคตแบบไหน แบบที่คุณรวยแต่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ หรือแบบที่ทุกคนโตไปด้วยกัน แม้ว่าจะต้องเดินช้าลงหน่อยก็ตาม ความสำเร็จไม่ใช่แค่การได้ทุกอย่างที่ต้องการ แต่มันคือการมีคนที่คุณรักอยู่ในภาพความสำเร็จนั้นด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ นะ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 